ไปหน่อยก็นึกว่าเขตพม่า
พอดีเราเอารถไปจอดอีกฝั่งนึง
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังไปที่สุสานเจ้าเมืองระนองนะคะซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์
อ๋อเหรอ เออรถจอดอีกฝั่งนึงซุปมาจากแคนยอน
ตอนนี้เราเดินทางกันมาสามคนมีน้องดาวแล้วก็น้องปลานะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว อันนี้ก็คือเป็น คำจารึกนะคะ ที่เป็นทั้งภาษาไทยและก็ภาษาจีนเกี่ยวกับประวัติ พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีคอซูเจียงนะคะ ที่ทุกคนได้ยินเสียงบีบแตรเนี่ย คือทุกคนที่สัญจรไปมานะคะ จะให้ความเคารพท่านนะคะ ก็จะบีบแตร แล้วบริเวณนี้นะคะ ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่ห้านะคะ เพื่อเป็นเกียรติประวัติให้แก่ตระกูลณระนอง พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ประชาชนภายในจังหวัดระนองเนี่ยก็ให้ความเคารพนะคะ ถือว่าท่านเนี่ยเป็นตัวอย่างของผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต ท่านเจ้าเมืองคอซูเจียงเนี่ยเป็นชาวจีนฮกเกี้ยนอพยพมา ประเทศไทยในปลายสมัยรัชกาลที่สาม ขณะท่านเนี่ยมีอายุได้ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็มาทำงานเป็นกรรมกรด้วย แล้วก็ค้าขาย จนได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าเมือง ก็เพราะท่านเนี่ยเป็นคนกตัญญู ซื่อตรงอดทน แล้วก็ มองการไกลรู้จักการจัดการแก้ปัญหาที่ทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินได้เป็นอย่างมาก สุสานเจ้าเมืองระนองนี้นะคะ ตั้งตามหลักการฮวงซุยหลังติดเขา ก็คือหันหน้าออกสู่ทะเล ระหว่างทางเข้า ถึงสุสานนะคะ ก็จะมีตุ๊กตารูปปั้นสัตว์ แล้วก็ขุนนางทั้งสายบู๊และบุญ ที่นำมาจากประเทศจีน แล้วก็มีเสาแกรนิตอีกสองเสานะคะ สุสานท่านเจ้าเมืองระนองนะคะ ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งของจังหวัดระนอง หากใครมาเที่ยวจังหวัดระนอง ก็อย่าลืมมาสักการะท่านเจ้าเมืองระนองด้วยนะคะ